กราบสวัสดีกันด้วยนะผมพบกันอีกแล้วในสกอปหน้าตอนนี้อยู่ใน Call of Duty Mobile นะ วันนี้ก็จะมาใช้ปืน Assault นะที่ถูกดัดแปลงให้เป็น VSS Ventress นั่นเอง บอกกันเลยนะว่าในเกม Call of Duty Mobile เนี่ยมันไม่มีปืน VSS นะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องดัดแปลง Assault ให้กลายเป็น VSS เองนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเค sniper ตายละ
Dear passengers, this is an announcement from the Civil Aviation Administration.
แซนแป๊บ
Passengers are strictly prohibited.
อ๋อตายโอ้โห เอ้ย ตาย
Nice work. Get ready for the next round.
โอเค
Destroy the objective. Bomb acquired.
โอเคไปทางไหนไปที่ B ใช่ไหมโอเค ดูเหมือนว่านี่คงไม่ใช่คำตอบเท่าไหร่ ใช้ปืน SVD น่าจะดีกว่ามั้งแน่นอนต้องดีกว่าแน่นอนแหละ เครื่องบินจากไหนวะเนี่ย ได้ยินเสียงเครื่องบินหรือเปล่า อุ้ย โอเค โทรไม่ใช่อะไรอะเฮ้ย มี ประตูอยู่ ประตูโอ้โหเวรกรรม โอเคหนึ่งศพ คุณคิดว่าตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่า ข้อดีของการใช้Assault เปลี่ยนดัดแปลง Assault มาเป็นปืน Sniper เนี่ยก็คือ มันไม่มีปัญหาเรื่อง lung refresher ก็คือซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าการเวลาการกั้นหายใจแล้วก็ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการสั่นสะเทือนเมื่อหายใจด้วยนะ เฮ้ยฝั่งโซนข้ามมือ โอ้แม่เจ้าโอ้ย ปืนนี้น่าจะไม่ใช่คำตอบแล้วมั้ง น่าจะอยู่ข้างบน ไม่มี โอเค เฮ้ย เวลาใกล้หมดแล้ว เราน่าจะแพ้ใช่ไหม แพ้
Lost that round, but it's not over yet.
แพ้ ขอโทษ
Destroy the
ขอโทษจริงๆนะจ๊ะทุกคน
We got the bomb.
ไปตรงไหน ไปที่ A โอเค น่าจะเหมาะกับสาย โอ้โห ยิงไม่โดนยิงโดนแค่นัดเดียว โอ้สุดยอดเพื่อน
Nice work. Get ready for the next round.
ไม่อยากฟรีโหลดเอาเลยอะวันนี้ก็คือ อันนี้คือคลิปนี้คือคอนเทนต์ของวันนี้
Destroy the objective.
ไปตรงไหนนะเพื่อน รู้มั้ยว่าการเล่นเป็นสายบุกเนี่ยคงไม่ใช่คำตอบเท่าไหร่ แต่สายแคมป์น่าจะเป็นคำตอบ โอ้ ตรงนั้น อุ้ย ไม่ตามไม่โดนหัวว่ะ โอ้โอเวรกรรม ตายข้างๆเราเลย อ้อตัวกระตุก โดนยิง โอ้โหไทยพี15เมตายุคปัจจุบัน
Lost the bomb. Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โอเค เปลี่ยนฝั่งดูที่ว่ามันจะ work ไหมสำหรับฝั่งป้องกัน
Defend the objectives.
ปีนอยู่ข้างบนนี่แหละ
They have the bomb.
โอเค โอ้โห โอเค คว้างเลยมาแล้ว โอเค ดูว่าไปฝั่งนั้นน่ะ เฮ้ย มันจะมาทางไหน เฮ้ย โอ้ย ตาดีเหลือเกิน
Tango down.
โอเค
Nice work. Get ready for the next round.
หวังว่าคงไม่เป็นแบบรอบที่แล้วนะ skin ทองสวยไหมเอ่ย
Defend the objective. The enemy has the bomb.
โอ้โห โอ้ย สุดยอด สุดยอด ใช้ช็อต ต้องเล็งต่ำหน่อย เวลาดีขึ้น โอเค ลองช็อต เฮ้ย เรามีชัยเหนือกว่าวะ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง VS ไม่ใช่ ปืนกระบอกนี้ที่ใส่กระสุนเจาะเกราะ มันจะใช้ได้จริง
Next round.
คือปืน Assault เนี่ย ปกติเขาจะนิยมใช้ติดตัว magazine Extended Mag B นะฮะ แต่ว่า วันนี้ผมมาลองไง มาลองใช้แทนปืน sniper เลยนะ โอ้ย โอ้โห มันตาย เพื่อนเราตาย มันจะไปทาง B แน่ๆเลย สิ่งข้อดีของการดัดแปลงเป็นอันนี้คือ
Last man standing.
สามารถ headshot ได้แค่ได้สามารถ headshot kill ได้ แค่ได้เพียงกระสุนหนึ่งนัดเท่านั้น ซึ่งเป็นข้อดีนะ ผมว่าคงไม่มีใครขึ้นมานะ เฮ้ย อยู่ที่ B เหรอ เฮ้ย โอ้ย ติดกำแพง โอ้ย
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โอ้โธ่ ลองใช้ SVD ได้ไหม คลิปหน้าเนี่ย
Defend the objective. The enemy has the bomb.
แคมป์ตรงนี้แหละ คงยิงโดนยาก เครื่องบินผ่านไปหรือเปล่าวะ โอเค โอ้ โห เจ็บใจ เจ็บใจ โอเค สุดยอด แค่นี้แหละ
Bomb defused. Nice work.
ไม่ได้ ไม่น่าใช้เลย ไม่น่าใช้ ไม่น่าใช้เลย เปลี่ยนไปใช้ตัว SVD ดีกว่า ลองใช้อีกสักตาดีกว่าในทีม Deathmatch ละกันเนาะ